สวัสดีครับ มนุษย์โลกครับ สวัสดีชาวโลกครับ สวัสดีชาวมนุษย์ต่างดาวครับ สวัสดีชาวต่างชาติครับ สวัสดีพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย สวัสดีให้หมดเลยนะครับ อืม อ่ะ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ช่องยิปซีสถานแมจิก ช่องการดูดวงแบบบันเทิง แบบว่า คนปกติเขาไม่ทำกันนะครับ <laughs> มีทุกอย่างครบ ทั้งสาระทั้งไร้สาระ มีองค์มีเทพ มีผี โอ้มีหมดอะช่องเนี้ย <laughs> อ่ามีจริงนะ เดี๋ยวผมทยอยลงให้แต่ละอย่าง ตอนนี้อะไรที่มันบีบรัดจัดเวลายากอยู่กำลังจะจัดเวลาอยู่นะครับ คงไม่ให้ ท่านแค่ดูหรอกครับ ดูมันก็ อาจจะมีบ้างตรงไม่ตรง แต่ว่า ผมมีเรื่องอื่นนำเสนอ เพื่อให้ท่าน ใช้ชีวิตหรือดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แม้จะไม่ได้ร่ำรวยนะครับ มันมีวิธีนะครับ วิธีก็ง่ายครับ วิธีก็คือ อ่า หักหักมุมมองสักนิด บิดมุมคิดสักหน่อย ชีวิตก็อร่อยได้ตลอดแหละครับ อืม คม คมมาก อ่าวันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ที่สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับ อืม เตรียมตัวรับชม ใบไหนครับ ใบที่อะไรครับ ใบที่เก้าครับ <laughs> ใบที่หนึ่ง เอาฝั่งไหนครับ เอาฝั่งซ้ายครับ อ่า ใบที่สอง เอาตรงกลางครับ ได้ครับ ใบที่สาม เอาฝั่งขวาครับ ใบที่สี่ บอกเลยครับ ใช้หยิบตรงไหนบอกเลยนะครับ ผมเนี่ยบอกกับตัวเองเนี่ย หาใช่ไหม หก โอ้ย มีเติมด้วย เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อย โรงเรียนยิปซี ผมก็รับสอนนะครับ ใครอยากจะเรียนดูดวง ตอนนี้กำลังเตรียมเอกสารข้อมูลเพื่อที่จะ แนะนำวิธีการดูไพ่ยิปซี คนอื่นเรียกว่าสอนผมเรียกว่าแนะนำนะครับ ถ้าคงค่าครูก็ อย่างตามที่บอกแล้วครับ สนับสนุนช่องผมก็ ทิ้งช่องทางไว้ให้ท่านนะครับสนับสนุนเป็นค่าครู เป็นค่า เหนื่อยยากลำบากของมัน สงสารไอ้หมอดำมันไอ้หมอมืด <laughs> ไอ้หมอมดดำ สงสารมันอืม ก็ คนละเล็กคนละน้อย สักแสนสองแสนก็โอเคแล้ว อ้าวใบแรกนะครับใบแรกเป็น ไม้เท้า หมายถึงคุณต้องดีดอ่ะ อยากอยากจะสมหวังอยากจะได้อะไรต่างใจต้องดีดเข้าหานี่ก็ตามด้วยเจ็ดไม้เท้าอีกเรื่องการงาน มีแนวโน้มไปในทางที่ดีมาก หนึ่งไม้เท้าอีกนะ คิดอะไรแล้วอย่างนั้นนะ นี่ ไม่ได้คิดเลยมาทำไม ไม่โดน ไม่โดนใครเลย ห้าดาบ แจ็คดาบ ดิบมากหกใบนี้ดูออกแล้วครับว่า ชีวิต จะดีหรืออาการล่อแร่มอยู่ที่คุณแล้วครับ คุณเป็นคนกำหนดเองครับ อืม เดวิล โอ้โหน่าแปลกพิสดารมากครับ สามใบนี้เป็นไพ่ใหญ่หมดเลย หกใบนี้ไม่ใช่ ปิดท้ายด้วยถือถ้วยถ้วยนะครับ ดูโดยภาพรวม เดวิลสิบดาบ ขึ้นมาทำไม บ่งบอกถึงอะไรนะครับ บางทีมันก็เรื่องของอารมณ์ คนรอบตัวก็สามารถทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดเหวี่ยงใส่ได้ควิดใส่แม่ง <laughs> ก็ได้ครับ เนี่ย ผมอยู่ตำแหน่งที่แปด ตำแหน่งที่แปดคือตำแหน่งที่เรียกว่า แวดล้อมครับสภาพแวดล้อม เป็นเป็นเดวิลอ่ะมีแต่คนเจ้าเล่ห์เพทุบายมีแต่คนจ้อง แทงข้างหลังมีคนจะแทงข้างหน้ามันมีหมดครับนี่แอบปักไปสิบเล่มนี้ยังไม่รู้ตัวอย่างนั้น Emperor เป็นไพ่ใหญ่ที่สุดของผู้ชายดีที่สุดของผู้ชาย Empress เป็นไพ่ดีที่สุดของผู้หญิงนะครับอ่า นั่นหมายถึงว่าชีวิตคุณมาถึงช่วงที่คุณจะต้องบู๊แหลกแล้วก็ คุณคิดถึง ความยิ่งใหญ่อะหมายถึงว่าคิดกันคิดกันใหญ่เออคิดกันใหญ่ นะครับมันใหญ่มาตั้งแต่สิบดาบมาเนี่ย ถ้าเป็นองค์กรก็มโหฬารมหาศาลนะครับ เกี่ยวกับอันนี้ มันย่านอุตสาหกรรมก็ถือว่าใช่ฮะสิบดาบเนี่ยอืม ครับ Emperor นะครับ Emperor ตำแหน่งที่เก้านะครับ เป็นชาวต่างประเทศชาวต่างชาติก็ได้ ถ้าเป็นคนนะครับ ถ้าเป็นสถานการณ์หมายถึงความอุอาหมายถึงความอดทนหมายถึง โดดเด่นเออความโดดเด่นนะครับ อ่าการงานเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับต่างชาติได้นะครับ ไพ่กษัตริย์ Emperor มันมันจะเป็นอะไรที่อ่าอะไรนะ ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นคนผู้ที่มีบารมีอ่ะ ตั้งแต่ข้าราชการยศ ระดับสูงจน อาจถึงนักการเมืองก็ใช่ไอ้ไพ่ตัวเนี้ย ซึ่งมันทรงอิทธิพลต่อชีวิตคุณมากนะครับ เพราะมันใช่ไหมถึงต้องโกง <laughs> บางครั้ง อยากชนะก็ต้องโกงเจอคนขี้โกงแล้ว คุณจะเป็นคนดีคุณก็โดนสิครับ มันโกงมาเราก็รู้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 ล่วงหน้ามันจะโกงเราเราก็โกงมันกลับก่อนครับถูกไหมเอออ่ะ อ่ะมาดูไพ่เรื่องการงานนะครับ หนึ่งไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าและควีนไม้เท้าการงานถือว่าอยู่ใน เป็นงานที่โดดเด่นอ่ะเป็นอะไรที่เด่นในเรื่องการงาน เพราะ พระใหญ่ก็สนับสนุนส่งเสริมเรื่องการงานนะครับ หนึ่งไม้เท้าอาจจะเป็นงานอิสระหรืองานที่มีความพึงพอใจที่ชอบที่จะทำอ่า มันเกิดจากเนี่ยแหละกูชอบอ่ะกูชอบแบบนี้กูทำเจ็ดไม้เท้านี่ มีโชคและเรื่องการงานว่าคุณจะทำงานอะไรเพราะเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคของไพ่ยิปซีนะครับเจ็ดไม้เท้าเลี้ยงตัวเองได้สบายๆนะครับไม่เดือดร้อนเรื่องการงานควีนไม้เท้านี่เป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นที่ตั้งครับ ขายแหลกลานนะครับ ดีดดีดตลอดครับ ควีนไม้เท้าเป็นเหมือนสาวมั่นนะอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่เฉย ไม่ชอบอยู่เฉยชอบลุยชอบอะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงกับดัดบูนะครับจะบูนี่บูเป็นตัวนี้นะครับนี่คือลุยอืมพวกเซลแมนอ่ะพวกนักขายนักการตลาดเนี่ยผู้หญิงเนี่ยพูดเก่งปากไวปุ๊บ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 อืม ถ้าคุณเจอประเภทนี้ ชิงปิด ประตูใส่ซะก่อนไม่งั้นเขาจะพูด จนคุณตายคาปากเขาเลยก็ได้ครับถ้าคุณถ้าคุณไม่ยอมซื้อเขาเออ อ่ะเรื่องการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเรื่องการเงินไม่ต้องพูดถึงเพราะมันไม่มีให้พูด <laughs> เพราะมันไม่ขึ้นมาสักใบหนึ่ง การเงินถือว่าไม่โดดเด่นเอาง่ายๆการเงินไม่โดดเด่นนะครับมันเด่นเรื่องการงานมาแล้วนี่นะครับ อ่าเรื่องความรักเหรอ มีแค่ถ้วยใบเดียวความรัก ไม่มีอ่ะ มีแต่ความลุ่มหลงโงหัวกันไม่ขึ้น ล้วนๆมวยคู่เอกฟัดกันนัวครับล้วนๆไม่มีเรื่องอื่นเรื่องใด ในด้านดีของความรัก คุณอาจจะคิดว่าดีก็ได้ ถ้าเจอ คนที่ถูก ถูกคู่ถูกไอ้ใช่แล้วล่ะเนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องของการอุปทานไปเองก็ได้นะครับหนึ่งถ้วยเนี่ยก็เรียกว่าไพ่ของคนอุปทานนะสถานการณ์นะครับคิดไปเองคิดว่าใช่คิดว่าดีนะครับ แต่ถ้าไปยุ่งแล้วในเรื่องความรักอะไม่ว่าจะเป็น Emperor Emperor แจ็คดาบอะ มันไม่ปล่อยหลุดไปง่ายนะครับ คุณหลงไปเชื่อคารมหรือ หลงไปเลยเถิดไปแล้วอะคุณจะไม่ได้จบง่ายๆนะอืม Devil จนกว่ามันจะเบื่อของมันเองอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเรื่องความรักให้ระวังเรื่องคนหลอกลวง ให้ชอบให้รัก หรืออาจจะมีอำนาจบารมีที่เหนือกว่า ใช้อำนาจบารมี ในการกดขี่ข่มเหงคุณนะครับ เคยมีประสบการณ์ตรงเรื่องจริงครับเคยเจอนะครับที่ คิดว่าตัวเองใหญ่แล้วก็ มาทำอะไรกับ น้อง ลูกน้องในหน่วยงาน พวกองค์กรพวกนี้ครับ องค์กรน่ะดีนะครับทุกองค์กรจะมีการออกกฎ ระเบียบมาดีแต่ไม่ดีอ่ะมันคือคนที่เข้าไปอยู่ในองค์กรนะครับ อย่างเหมือน ตำรวจโอ้ยมีตำรวจอย่างนี้ตำรวจอย่างนั้นตำรวจตำรวจมีเป็นสองสามแสนคนทั่วประเทศ มันจะเลวกันหมดทุกคนเลยมันไม่ใช่นะครับ องค์กรเขาก็ต้องมีกฎมีระเบียบที่ทำแต่ไอ้คนนี่แหละคนที่เข้าไปอยู่เนี่ยมันดันไม่ใช่คนที่เคารพกฎระเบียบ หาช่องทางหาโกงหากินเนี่ย ใครรีวิวก็ถึงว่าใช่นะครับ แต่ถ้าคุณเจอชาวต่างชาตินะเรื่องความรักอะถือว่าเป๊ะหรือว่าแม่นถือว่าใช่ดีเลยนะครับแต่อาจจะเป็นแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะครับเพราะว่า Devil มันคือแค่ความลุ่มหลงนะ ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับอืม อ่ะต่อมาเรื่องของสุขภาพหลังกระดูกนี่ระวังมีเกณฑ์ผ่าตัดตรงเสียเลือด Devil มดลูกช่องท้อง ถุงอัณฑะรังคงรังไข่ใช่หมดนะครับนอกจากนั้นก็เรื่องของอารมณ์ที่ไม่นิ่งนะครับ สุขภาพสุขภาพจิตเสีย คือมันคล้ายๆกับคนสับสนวุ่นวายแยกดีแยก เลวไม่ออกอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช่นะ ไพ่ Devil มันขึ้นมา อืมตัวนี้มันอยู่ที่ว่าคุณเป็นประเภทไหนนะครับ Emperor นะครับเป็นไพ่กษัตริย์เป็นไพ่ใหญ่ นะครับ อำนาจใช้ในทางที่ถูกมันจะเกิดประโยชน์อำนาจที่มีไปใช้ในทางที่ผิด มันเกิดประโยชน์แต่คนที่ทำคือมันไม่ค่อยจะคิดดีอ่ะเออ ไอ้คนที่คิดดีๆแล้วตกเป็นลูกน้องก็ซวยก็ลำบาก แต่ถ้าต้องอยู่ก็รู้เท่าทันก็ต้อง ลื่นเป็นปลาไหลอะไม่งั้นเอาตัวไม่รอดนะครับ เอ็มเพส มาทำเจ้าชู้ใส่กูฟ้องเมียมึงนะบอกเลยกูฟ้องเมียมึงนะกูถ่ายคลิปอัดเลยกูฟ้องเมียมึงนะมึงนะเออนั่นแหละ รอด อ่ะนี่ครับโดยโดยภาพรวมอ่ะภาพรวมภาพรวมไพ่มัน มันไม่ค่อยจะ แตกกระจายไปหลายเรื่องมากนะครับดูได้ฝั่งไม้เท้าเนี่ยเห็นการงานเด่นแล้วเนี่ยแล้วแถมคุณยังได้ไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่มันให้โชคเรื่องการงานอยู่แล้วเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติที่ผมบอกนะครับ เกี่ยวกับ งานราชการระดับสูง เอ็มเพสเนี่ยเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพแบบพืชผักผลไม้การกินอยู่อุดมสมบูรณ์อ่าบอกว่าไม่มีกินไม่ได้ขึ้น เอ็ม เพส มาการกินอยู่อุดมสมบูรณ์อาจจะไม่สมบูรณ์เรื่องของภายในก็คือเรื่องของความคิด เรื่องของคนรอบตัวนะครับที่ไม่ดีนะครับ จริงๆคนดีก็ไม่มีจริงในโลกนะผมว่า ถูกไหมคุณคิดว่าถูกปะล่ะ อ่ะ ถ้าคำว่าเป็นคนดีอ่ะใครทำอะไรไม่เหมือนคนดีก็แสดงว่าเป็นคนเลวดิ อ่ะถูกเปล่าอืมเพราะฉะนั้นคนดีไม่มีจริงหรอกครับ มันมีแค่ ใครเป็นคนของใครอืมแล้วใครจะว่าดีหรือว่าไม่ดีมันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ เรื่องที่ต้องระวังคืออุบัติเหตุอืมการทะเลาะกับเจ้านายมีปากมีเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่นเนี่ยเสี่ยงอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นครับจอยจอยครับใจเย็นใจเย็น ไอ้บอยด้วยบอยใจเย็น <laughs> เป็นชื่อที่ออกจากแนวแบบ โหลโหลแต่โดดเด่นมาก แต่เด็กจนโตเออนะครับ อ่ะโดยภาพรวมนะครับให้ระวังเรื่องการถูกโกงถูกหลอกระวังเรื่องอ่าเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องหลังเรื่องกระดูกเรื่องอุบัติเหตุถ้าคุณมีเกณฑ์ผ่าตัดก็ถือว่า สลบอะสลบถลายสองสามวันประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับอย่างที่บอกนะครับ ไอ้ตัวเนี่ยมันคือความดื้อความทิฐิอ่ะเนี่ยความดื้อความทิฐิบางครั้งบางมันใช้ได้บางเวลาครับมันไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะครับ คือจะยอมหักแต่ไม่ยอมงอเนี่ยมันมันก็มันก็ใช้ได้แค่บางครั้งบางเวลาเหมือนกันทุกอย่างไม่มีกฎตายตัวมันอยู่ว่าสถานการณ์ ที่คุณเจออะตรงนั้นนะมันเป็นยังไง ทางออกทางเข้ามันเป็นยังไง แค่นั้นเองเพื่อคุณจะใช้ทิฏฐิหรือใช้ ความความความดื้อความกล้าอะไรของคุณ นะต้องพิจารณาตามสถานการณ์นะครับ แต่ ดูเขาแล้วว่าโปรดใจเย็นนะครับ เพราะมันไม่คุ้มกับเสี่ยง ไม่คุ้มเสี่ยงที่ท่านจะเสี่ยง ไป อะไรอะ มีปัญหากับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะครับ ส่วนมากห้าดาวเป็นอย่างเงี้ยนี่ก็ไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ เนี่ยนะมีแจ็คดาบอีกนะคือดื้อพร้อมลุยพร้อมบวก กูไม่ซ่อนเมื่อมึงจะเป็นยังไงกูก็ไม่ซ่อนกูพร้อม พร้อมจะบวก <laughs> กลับสุพรรณบ้านมึงไปเลยแล้วกันไอ้ห่า <laughs> อ่ะก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกัน จนจบคลิปนะครับ ก็มึนๆอื่นๆนะครับ บอกก่อนว่ามันเป็นภาพรวมมันอาจจะไม่ตรงกับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ หรือมันอาจจะตรงกับใครคนใดหลายๆคนมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัส ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็ มีความคิดเห็นกันยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ สงสัยอะไรสอบถามได้ข้องใจอะไรสอบถามได้ขอบพระคุณ สองท่านที่ทักทายเข้ามาขอบคุณแล้วก็ บอกว่า อืม แม่นอืมใช่ครับ ปาทุกดอกนะแม่นอะดวงไม่รู้ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมอันนี้ก็มีไพ่ไม่ดีผมก็ขออัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านท่านนะครับเคารพนับถือศรัทธาให้ช่วยปกป้องคุ้มครองให้ท่านปลอดภัยให้ท่านสุขภาพแข็งแรงให้ท่าน ผ่านพ้นเรื่องราวหลายๆอุบัติเหตุอุบัติเหตุอย่าได้แผ่วพานอย่าได้เข้ามาใกล้ขอให้ก้าวข้ามมันไปได้นะครับ อ่ะนี่คือ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับคิดอย่างไรความเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมานะครับรับชมอะไรกันเสร็จแล้วนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อทำให้ช่องมันเติบโตนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่คนดูเลยคนดูน่ารักของผมทุกคนเลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ